สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ คลิปนี้เราจะไปเรียนรู้สุดยอดมหาปัญญาปรีชาขององค์สมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสี ที่ท่านมักแสดงคำสอนและให้ปัญญากับผู้คนได้อย่างสั้นๆ ง่ายๆ แต่ได้ใจความ ท่านใดเป็นลูกศิษย์ขององค์สมเด็จโตจะทราบทันทีว่า ท่านมีเทคนิคการสอนอันชาญฉลาด ถือว่าเป็นสุดยอดอริยะคำสอนที่ทำให้เราได้ตื่นรู้แบบฉับพลัน บุญเราไม่เคยสร้าง ใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้า ลูกเอ๋ย ก่อนจะไปเที่ยวขอบารมี หลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตนเอง คือบารมีของตนเองลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอ จึงค่อยขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินบุญบารมีที่เที่ยวไปขอยืมมาจนล้นพ้น เมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมาก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัว แล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพหน้า มันสร้างบารมีไว้แล้วฟ้าดินจะช่วยเอง จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลาเทพเจ้าองค์ใดจะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นถึงเวลาทั่วฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลย จะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า นี่คือคำนำหลัดง่ายๆ ของอัจฉริยธรรม ที่ฟังดูแล้วก็รู้ว่าบุญเป็นทุกสิ่งสำหรับการดำรงอยู่ของชีวิตมนุษย์ สมัยรัชกาลที่ 3 สมเด็จพระนั่งเกล้าทรงครองราชย์อยู่นั้น ท่านสมเด็จโตได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ไม่ขอรับงานในพระบรมมหาราชวังทั้งปวง จนในที่สุดก็ปลีกวิเวก เดินทางธุดงค์ในป่า ข้ามไปยังดินแดนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวและเขมร เป็นเวลาร่วมกันมากกว่า 20 ปีทีเดียว แต่พอล่วงเข้าถึงสมัยรัชกาลที่ 4 สมเด็จพระจอมเกล้าทรงขึ้นครองราชย์ก็ได้มีการออกประกาศตามหาตัวมหาโต แต่ก็ไม่พบ จึงต้องประกาศจับ ถ้าหากว่าใครเป็นพระที่มีรูปร่างผอมๆ หน้าตาคล้ายมหาโต จะต้องถูกจับเข้ามาดูตัวในเมืองหลวงให้หมด ครั้นเมื่อท่านสมเด็จโตทราบข่าวก็พูดออกมาว่า อันตัวเราออกมาตั้ง 25 ปีแล้ว ทำไมเพิ่งมาประกาศจับตอนนี้ล่ะ ในช่วงนั้นท่านเองก็ยังไม่รู้หรอกว่าบ้านเมืองได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว เพราะมีการเปลี่ยนสมัยจากรัชกาลที่ 3 เป็นรัชกาลที่ 4 แล้ว สุดท้ายท่านจึงเดินทางเข้าไปหาตำรวจที่จังหวัดขอนแก่น เพื่อให้ทางราชการพาท่านเข้าเมืองหลวง หากกล่าวถึงสมเด็จพระจอมเกล้าท่านทรงโปรดสมเด็จโตมาก เพราะตอนผนวดอยู่ พระองค์ทรงเป็นสหายธรรมที่สนิทกันมากที่สุด ครั้นต่อมาพระองค์ได้แต่งตั้งท่านสมเด็จโตให้เป็นพระราชาคณะ พร้อมกลับให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม ต่อมาในครั้งหนึ่ง สมเด็จพระจอมเกล้าทรงกลิ้วเรื่องที่พระมาสวดพระอภิธรรม พระบวรศพของสมเด็จพระปิ่นเกล้าแล้วแต่พระทั้ง8รูปปฏิบัติไม่ถูกต้องตามระเบียบประเพณีหลวง เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นเหล่าพระสงฆ์ท่านต่างก็ตกใจวิ่งหนีไปแอบที่หลังม่าน กั้นพระโกศเพราะเกรงกลัวต่อพระบรมเดชานุภาพแล้วพระองค์ก็ได้มีรับสั่งให้ทำการสึกพระทั้ง8รูปครั้นแล้วท่านก็ได้ทรงพระอักษรถึงท่านสมเด็จโตเพื่อขอคำชี้แจง โดยให้นำพระราชหัตถเลขาไปถวายที่วัดระฆังเพื่อแจ้งเรื่องนี้ ฝ่ายท่านสมเด็จโตเมื่อท่านอ่านพระราชหัตถเลขาจบแล้วก็ทำเรื่องแปลกๆขึ้นด้วยการจุดธูป3ดอกแล้วจี้ลงไปที่กระดาษ ข้างลายพระหัตถ์ให้เป็นรอยไหม้ถึง3รูครั้นเมื่อสมเด็จพระจอมเกล้าทรงทอดพระเนตรแล้วก็ทรงทราบในทันทีว่านี่คือปริศนาธรรมขององค์สมเด็จโตซึ่งท่านสื่อมาในทางธรรมว่า ขอให้พระองค์ทรงดับราคะโทสะโมหะอันเป็นไฟสามกองสมเด็จพระจอมเกล้าทรงเข้าใจเป็นอย่างดีและพระราชทานอภัยโทษโดยไม่ต้องสึกพระทั้ง8รูปดังราชประสงค์ในตอนแรกนับว่านี่คือความอัจฉริยะของท่านสมเด็จโตที่สามารถจะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆให้ดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนักและนี่คือยอดอัจฉริยะปริศนาธรรมล้ำลึกและแน่นอน ผู้ที่สามารถแกะปริศนาธรรมเหล่านี้ของอริยปราชญ์ครูบาอาจารย์หรือครูบาอาจารย์ของตนได้นั้นต้องมีจิตสื่อจิตถึงกันและมีสติสัมปชัญญะระลึกรู้จิตสำนึกที่ร่วมกับพลังธรรมจึงจะสามารถแกะและไขปริศนาอันลึกซึ้งเหล่านี้ได้อย่างแยบยลและแน่นอนผลสนองตอบกลับมาก็คือการพลิกจิตให้เราตื่นรู้อย่างฉับพลันนั่นเอง ในสมัยรัชกาลที่ 4 ราวปีมะเมียเมื่อพ.ศ. 2413 ณ บ้านสมเด็จเจ้าพระยามหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคมีการจัดประชุมนักปราชญ์ทั่วทุกชาติทุกศาสนาที่มีความรอบรู้ด้านการศาสนาของชนชาตินั้นๆและในการนี้ท่านสมเด็จเจ้าพระยามหาศรีสุริยวงศ์ก็ได้อาราธนานิมนต์ท่านสมเด็จโตเพื่อเข้าร่วมเผยแผ่ความรู้ในพุทธศาสนาของชาวสยาม ถึงวันกำหนดเมื่อสมเด็จโตไปถึงงานเหล่าบรรดาปราชญ์ทั้งหลายต่างรอคอยท่านซึ่งเป็นนักปราชญ์ไทยเพื่อขึ้นบัลลังก์แสดงธรรมก่อนใครๆอันเป็นการให้เกียรติเจ้าภาพ พอท่านมาถึงก็ได้ขึ้นแสดงธรรมแบบแปลกๆในทันทีว่า โปรดพิจารณามหาพิจารณาโปรดพิจารณามหาพิจารณา เวลาล่วงเลยมานานพอสมควรแต่ท่านก็ยังไม่พูดพูดอยู่แต่ประโยชน์เดิมซ้ำๆโดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดหรือเปลี่ยนไปพูดประโยคอื่นเลยมีคนเข้าไปสะกิดท่านว่าให้พูดประโยชน์อื่นบ้างแต่ปรากฏว่าท่านก็ยังพูดคำเดิมอยู่และเสียงดังขึ้นกว่าเดิมซึ่งคำเพียงสองคำนี้ใช้เวลามาร่วมเกือบชั่วโมงแล้ว โปรดพิจารณามหาพิจารณา โปรดพิจารณามหาพิจารณา พอได้สักระยะหนึ่ง ท่านจึงอธิบายความออกมาว่า อันการของโลกก็ดี การของชาติก็ดี การของศาสนาก็ดี กิจการทั้งปวงทั้งหมดที่จักพึงกระทำต่างๆในโลกก็ดี อันการควรกระทำในวันข้างหน้าก็ดี กิจอันควรกระทำให้สิ้นทั้งในปัจจุบันก็ดี ตลอดจนในเบื้องหน้าก็ดีจักสำเร็จเรียบร้อยดีได้ ก็ด้วยการพิจารณาอย่างเป็นขั้นๆ ตั้งแต่อย่างหยาบๆ สู่ระดับปานกลาง ตลอดจนขั้นสูง พึงต้องพิจารณาไปให้ประณีต ระเมียด จนถึงที่สุดแห่งเรื่อง ถึงที่สุดแห่งอาการ ให้ถึงที่สุดแห่งกรณีไป ให้ถึงที่สุดแห่งวิธีการ ให้ถึงที่สุดแห่งประโยชน์ระยะยาว พิจารณาอย่างรอบคอบดียิ่งแล้ว เราจักได้ประโยชน์อันสูงสุด เพื่อเกื้อกูลกันทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้า จากประจักษ์ต่อประโยชน์ได้ย่อมต้องอาศัยการพิจารณาคิดตรองให้รอบคอบเอาแต่สิ่งที่ดีๆเท่านั้นหากการพิจารณาของคนใดมีสติปัญญาน้อยมาพิจารณากิจการงานของใครก็ย่อมรู้ได้เพียงแค่ธรรมดาแต่พื้นๆเท่านั้นหากใช้สติปัญญาพิจารณาอย่างกลางก็ย่อมรู้ได้เพียงชั้นกลางเท่านั้นแต่หากใช้สติปัญญาอันละเอียดลึกซึ้งในข้อนั้นๆอย่างถึงที่สุดอย่างมีเหตุมีผลย่อมเป็นผลต่อตนเองเห็นแท้ประจักษ์ได้ต่อตนเองดังได้ปริยายมาทุกๆประการ จบที เมื่อกล่าวจบแล้วท่านก็ลงจากบัลลังก์โดยที่ไม่มีนักปราชญ์ผู้ใดถามหรือคัดค้านคำพูดของท่านแม้แต่คนเดียวแม้แต่สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาสูสิริยวงศ์ที่ยังต้องพยักหน้าให้แก่เหล่าบรรดาหมู่นักปราชญ์ทั้งหลายให้ขึ้นบัลลังก์ต่อได้แต่ปรากฏว่าไม่มีใครกล้าขึ้นแถลงต่อที่ประชุมเลยสักคนแม้ว่าแต่ละคนจะเตรียมตัวมาในงานนี้ไว้เป็นอย่างดีมากเพียงใดก็ตามเหตุอันนี้ก็เนื่องมาจากคำพูดของสมเด็จโตท่านได้กล่าวไว้ครอบคลุมหมดทุกเรื่องแล้วเมื่อเห็นเช่นนั้นเหล่าบรรดาปราชญ์จึงลงมติว่าการประชุมนั้นเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วให้เลิกกันและกลับบ้านเสียตอนนี้เลย คุณผู้ฟังท่านคะธรรมะด้านปัญญาที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้ตื่นรู้นี้ต้องอาศัยอัจฉริยภาพของครูบาอาจารย์เช่นกันหากครูบาอาจารย์ท่านมีความล้ำลึกในธรรมมีความล้ำลึกในวิญญาณมีความเชี่ยวชาญทางด้านมิติหลากหลายจะสามารถแสดงคำสอนเป็นปริศนาคำพูดง่ายๆเพื่อฉุดดึงเราที่หลับไหลให้ตื่นแล้วนี่คืออัจฉริยภาพปริศนาธรรมอันล้ำลึกขององค์สมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีสุดยอดอริยปราชญ์ครูบาอาจารย์ในสมัยกรุงธนบุรีอีกท่านหนึ่งขอให้ทุกท่านเจริญสุขเจริญธรรมมีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นในทุกๆคนค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ออกไปด้วยนะคะให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้กันดีกว่าค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ